ท่านผู้ชมนะฮะ คือว่าอันนี้เราสร้างเสร็จแล้ว เสร็จแล้ว เราไม่ได้บอกเพื่อนๆเลยอ่ะ เขาถามว่าทำไมถึงแบบเอาทำไมไม่อัดคลิปอ่ะ ก็ขอบอกไว้เลยนะฮะขอบอกแหละ นะก็ คือว่าเราเนี่ย แบบว่ามีการหลุดความลับนิดหน่อยนะ ก็เลยช่วยไม่ได้นะ ก็เลยต้อง นี่คือความลับก็อย่างเงี้ย นะฮะก็เลย แบบ นะ เราก็เลยลงคลิปมันไม่ได้ นะ เอาละฮะ ก็ อันนี้นะขอ มาชมนิดนึงนะ เย้ คือว่า เราเนี่ยมีคนคอมเมนต์มานะฮะบอกว่าให้เปิดหน้าตัวเองเลยแต่ว่าเราโดนคำสั่งจากท่านผู้นั้นบอกว่าห้ามเปิดหน้าเป็นอันขาดและก็อีกอย่างหนึ่งคือ มันจะไม่มีโฆษณาเข้าเพราะว่าเกี่ยวกับเรื่องกฎหมายนะฮะ เอาฮะ ถ้าเกิดผิดประการใดก็ต้องขอ ด้วยนะฮะ อ่ะอันนี้เราขอมารีวิวนะฮะ คลิปชื่อว่าอะไร สร้างบ้าน เจ็ดชั้นห้า โอเคโอเคน่าจะได้อยู่ นะก็ตรงนี้เป็น หอเป็นห้องสมุดนะฮะอ่ะเป็นหอสมุดไม่มันยังไม่ใช่หอนะ ตรงนู้นเป็น เอ่อ ห้องแบบเคลียร์การบ้าน มันต้องมีห้องเคลียร์การบ้านด้วยแหละสำหรับเรานะ ต้องมีห้องเคลียร์การบ้านเพื่อทำแบบสงบจิตใจนะคือเราเป็นนายหมูได้ไงเราก็เลยต้องแบบมาเคลียร์งานเคลียร์งานลูกหมู ช่วยเออ ไม่ได้เคลียร์งานลูกหมูโดยตรงคือแบบต้องมาให้คำปรึกษาบ้าบออะไรอย่างเงี้ย <laughs> บ้าบอเลยนะ ไม่ไหวจริงๆนะฮะเป็นห้องที่ต้องเคลียร์งานกับลูกหมูนะ คือต้องตามงานด้วยอะไรเออลูกหมูไม่ได้เรื่องไงไม่ได้ด่านะคะถ้าเกิดลูกหมูดูอยู่นี่ก็แบบเค้น <laughs> ก็จริงอ่ะโอ้ บางคนก็ดีเกินบางคนก็ไม่ดีนะอันนี้เป็นห้องครัวนะฮะ ส่วนนี้เป็นห้องเก็บของนะฮะที่เราต้องมี ฟาร์มสัตว์ <coughs> ผิดด้านอีกแล้ว ฟาร์มสัตว์ตรงนู้นน่ะนะฮะก็เพราะว่าเอาไว้มาเก็บ ของจากพวกสัตว์ ที่ห้องนี้นะฮะ อันนี้เป็นห้องนั่งเล่นนะคือจริงๆนะเราสามารถ สร้างทีวีขึ้นมาเองได้ด้วย อุปกรณ์นี้ นะฮะ คือสามารถสร้างได้เลยนะ แล้วก็เอามาวางเอาไว้นะฮะอยากรู้ก็ไปลองกันเองนะฮะโหลด MiniWorld นะฮะ อืมอันนี้เป็นห้องนอนนะฮะ ก็อันนี้นะคือนอน ได้นี้นะฮะแบบเผื่อบางคนนอนติดพื้นนี่แบบ นอน ตรงตรงพื้นมาตลอดนะฮะ ส่วนห้องนี้คิวอะไรวะน่ะ ส่วนห้องนี้นะคะ เป็นห้องแบบ search เป็นห้องค้นหา ห้องแบบข้อมูลแล้วก็มีหนังสือด้วยแบบ รับรองว่าโอเคข้อ ข้อมูลนี้เป็นความจริงนะอะไรอย่างนี้เนี่ยแล้วก็ห้องสมุด ห้องสมุดตรงนั้น ก็ เป็นแบบ อีกอย่างหนึ่งนะคือแบบให้มาตรวจข้อมูลอีกอะไรอย่างนี้เผื่อชั้นบนมันไม่มีสมุด เอ้ยไม่มีหนังสือ เกี่ยวกับเรื่องที่เราซื้อโอเค นะฮะ อันนี้เป็นทางที่เอาไว้ไป ฟาร์มสัตว์นะฮะ นี่นะก็เป็นทางออก แบบนะ เนี่ยมันก็ได้ดูแบบปลอดภัยนะ ทางปลอดภัย อันนี้ก็ เราต่อทาง ต่อทางเรียบร้อยแล้วนะฮะ ให้มันไปไหนไงอะไรอย่างเงี้ยฮะ อู้คุณไก่ฮะ ได้เป็นคุณเลยนะคุณขึ้นมาทางนี้ได้ คุณก็ต้องลงไปในน้ำซะ จะได้ตายอยู่ในน้ำเนี่ยแหละ รำคาญจริง แล้วก็เป็นการต่อทางแบบไปฟาร์มนู้นไปฟาร์มนี้ไปเก็บของไปเก็บอะไรก็ไม่รู้มันเป็นหนู เอ๊ะ เจ้าเจ้า ไม่โดนขนาดมนุษย์ไม่โดนหนูจะไปโดนที่ไหน เยี่ยม ก็อย่าไปสนใจตัวฟ้าๆนี่นะฮะมันเป็นบับบี้สัตว์ของเรา น่ารักมากนะฮะ อ่าสำหรับตึกเจ็ดชั้นนี้นะคะ กว่าจะสร้างเสร็จนะคะใช้เวลาเป็นเดือนหนึ่งนะคะเอาเล่นเล่น ก็ ขอเช็ดหน่อยสิ อยากเห็นดู ฝนจงหยุดตก แล้วก็มืดอีกนะ แล้วฝนก็ยังตกอีก เฮ้ย พูดไม่ได้ผลเหรอ นี่หายแล้วฮะ รอให้เมฆมันหาคืนแป๊บหนึ่งฮะ จะได้แบบ จบแล้วนะฮะ กับสร้างตึกเจ็ดชั้นที่ฮะ นายไม่ควรอยู่ที่นี่ ไปตายซะ โอ้แรง ฮะถ้าใครไม่ได้ยินก็ไม่เป็นไรนะไม่ไม่ต้องได้ยินหรอกเฮ้ยน่าสนใจน่าสนใจ ว้าว อันสักขีขีอันสักไม่ไม่ใช่ คือนายมาเกิดในนี้นายก็เลยโอ้ เอ้าใครต้องใส่ยังไงใส่กับม้าเหรอ เดี๋ยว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  ในมินิมอลมีม้าด้วยเหรอ เออมันมัน อันสัก what what โอ้ โอ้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  บางคนบอกเป็นไร ฮะ มานี่นกกระจอกเทศนก เจ้านกกระจอกนะกระจอกเกิน ทำไมต้องเชื่องกับมันก่อนเหรอ วางไว้บนหมีขั้วโลก What ควบคุมได้วางไว้บนหมีขั้วโลกหรือว่า คุณนกกระจอกฮะ กรุณาด้วยฮะ เอ้า หรือว่ามันไม่ได้เหรอ นกกระจอกเทศไดโนเสาร์จะขี่และควบคุมได้ ได้แบบพ่อค้ามีโอกาสได้เออเออ เออเขาพ่อค้าจะมีขาย โอ้เนาะพ่อค้ามีขายจริงๆด้วยอ่ะ เอ้า แล้ววางยังไงอ่ะ วางยังไงอ่ะทุกคนไม่รู้อ่ะวางไงเหรอ ไอ้นี่ก็ดิ้นจัง วางไว้บน นี้เหรอ เว้ยไม่กล้าทำลองอ่ะ กลัวตัวนั้นอ่ะ ตัวเนี้ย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 นะฮะ งั้นก็ถ้าเกิดเราไม่รู้วิธีนะก็ต้องฆ่าทิ้ง นะฮะขอบคุณ ที่ไม่ได้ช่วยอะไรเลย ขอบคุณจริงๆ เกะกะจริง ก็ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปสั้นๆนะสั้นจริงๆนะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ กับฟ้าที่สดใส กับตึกที่สวยงาม ของเรานะฮะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนจริงๆนะพ่อค้าไม่เกี่ยว พ่อค้าออกไป พ่อค้าออกไป พ่อค้าไม่เกี่ยว พ่อค้าออกไปเราจะแคปเราจะแคปหน้าจอเข้าใจเข้าใจ ตายซะ นะก็สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนจริงๆนะฮะ เออบ๊ายบายนะบ๊ายบายเย้ เย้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  ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะฮะ ก็บ๊ายบายกันจริงๆแล้วกันนะแม่ เย้ เจ้าที่มีหลายคนที่แบบว่า นะ คือแบบดูคลิปเราแต่ไม่กดติดตามทุกคน น่าเศร้ายิ่งไหน ยิ่งไหนด้วยนะน่าเศร้าแค่ไหนไม่มีใครเข้าใจ ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะกับความเศร้า เศร้าเหลือเกินพอเถอะ ฮะโอเคโอเคฮะอืมสวยงามมากเลยนะฮะ สร้างเสร็จแล้ว ให้ดูฟาร์มข้างหลังเลยนะฮะเอ๊ะ เจียม นะโอเค คลิปนี้ ไม่ไหวละเหนื่อยมาก บ๊ายบาย ไป